สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับความรักรอบตัวเหมือนดาวล้อมเดือนต้องรักษาไว้วันนี้ลุงพลกับป้าแตนเหมือนพ่อแม่ของ เอฟ ซี และยูทูบเบอร์ที่ไหลรวมกันต่างพึ่งพาเหมือนดาวล้อมเดือนที่ช่วยกันส่องแสงสว่างมากน้อยต่างกันไปแต่ก็ได้แสงนวลสวยๆเดือนต้องหมุนรอบตัวเองตามธรรมชาติดาวจึงรับแสงจากเดือนไม่เท่ากันเพราะด้านหน้าหลังของเดือนรับแสงจากดวงอาทิตย์ต่างกันเมื่อดาวอยู่ทางด้านมืดของเดือนที่หมุนรอบตัวตามปกติดาวรู้ดีจึงไม่บ่นเดือนจึงเป็นประธานของดาวเดือนคือลุงพลที่ต้องมีน้ำใจให้กับยูทูบเบอร์ที่รักและให้เกียรติลุงจึงนำภาพถ่ายลุงไปใช้เป็นปกซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกเหมือนตราสินค้าที่พ่อแม่อุดหนุนให้ลูกๆไปหากินพ่อแม่ใจกว้างเช่นนี้ลูกๆก็รักกันควรรักษาไว้เช่นเดิมเมื่อยูทูบเบอร์รักลุงพลกับป้าพวกเขาไม่นำภาพไปใช้ในทางที่ผิดการที่มี เอฟ ซี ปลอมตัวมาคอมเมนต์ยุแยงก็อย่าสนใจเพราะ เอฟ ซี ตัวจริงแยกแยะออกว่าเนื้อหาในคลิปมีลุงหรือไม่คลิปนั้นๆอาจให้เกียรติลุงเป็นประธานปกกับเรื่องที่เกิดในกกอกบ้านลุงเพราะรักช่องเมเดย์เก่งทางคอมจึงมีน้ำใจช่วยเหลือหลายคนที่ทำไม่เป็นรวมทั้งลุงกับป้าให้เล่น YouTube เป็นนอกจากนั้นเมเดย์ยังเก่งทางด้านขายเสื้อผ้าทำบัญชีช่วยป้าช่องอื่นๆไม่ควรอิจฉาเพราะลูกคนอื่นไม่เก่งทำจึงเป็นธรรมดาที่พ่อแม่เรียกใช้ลูกคนนี้เวลาเกิดปัญหาก็ช่วยแก้ไขได้เช่นกันต้องยอมรับให้ช่องมุดาไกลบ้านช่วยทางต่างประเทศดีช่องอื่นต่างก็เก่งกันคนละทางก็ทำไปพ่อแม่รักลูกทุกคนแต่ความรู้ความสามารถของลูกแต่ละคนแตกต่างกันยอมรับความสามารถของตัวเองในยุคโควิดได้ทุกคนย่อมสบายใจรักกันมากกว่าเดิมเหมือนสายน้ำนิ่งในแม่น้ำท่าจีนแห่งนี้สวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ คนแรกบอกว่าถ้ามีสติมีความคิดกันสักนิด ปัญหาแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ผิดหวังมากกับยูทูบเบอร์ที่สร้างปัญหา ถัดมานะครับบอกว่าหวังว่าลุงกับป้าและยูทูบเบอร์ทุกคนจะได้อ่านข้อความนี้นะคะ ถัดมานะครับบอกว่าเห็นด้วยค่ะ ข้อคิดที่ดีมากๆ ขอให้ทุกคนสื่อสารกันให้เข้าใจ รักสามัคคีกันเหมือนเดิม ถัดมานะครับบอกว่า เรื่องนี้ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าสงสารลูกเดียวโดนโจมตี ถัดมานะครับบอกว่า แต่ลุงเมื่อรู้ว่าความน้อยใจเกิดขึ้นลุงก็ควรจะใจเย็น ไม่ต้องพูดแรงก็ได้ กลับบ้านแล้วค่อยเรียกมาเคลียร์ แต่ทีม YouTube ก็ไม่สมควรที่เรียกกันมารวมตัว ต่อว่ารุนแรงแบบนี้ ขิงก็ราข่าก็แรง ไม่มีใครยอมใคร คนที่รับกรรมเต็มๆคือเมเดย์ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ฮักกัน ดั่งปั้นข้าวเหนียว กกอกสู้โว้ย ก็แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ มันเป็นรสชาติของชีวิตนะครับ ใจเย็นๆนะครับทุกท่าน ทำให้ดีที่สุดก็พอ ผลจะเป็นยังไงอยู่ที่วาสนา ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่า ช่องใหม่ๆ พร้อมแจ้งเกิดเยอะแยะค่ะ เก่าไป ใหม่มา แข่งกันที่คอนเทนต์ ดูอย่างช่องพี่ดอน เขาไม่ต้องมาตามถ่ายชีวิตลุงป้า เขาก็อยู่ของเขาได้ ยังอยากให้ไปเรียนตัดต่อกับพี่เหน่งเมเดเลย คอนเทนต์เขาน่าสนใจมาก ถ้าทำดีๆ มีคนติดตามเยอะแน่นอนค่ะ ชอบพี่แกไปหาไข่มดแดง พ่อแม่ลูก หัดร้อง หัดรำ กันน่ารักมากค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า อีคิวซังรีบไปจัดการเลยค่ะ บอกลุงพลพูดให้น้อยๆ แกพูดออกมาทีไรเป็นประเด็นทุกที ตายตายคนคอยตามแก้ให้ ไปกับทนายยังต้องคอยสะกิดไว้แทบไม่ทัน ตัวอย่างเมื่อวานที่สัมภาษณ์ เมื่อวานที่ศาล คนถัดมานะครับบอกว่า ถ้าทุกคนเข้ามาเพื่อแสวงหายอดไลค์ ก็ไม่แปลกที่จะรู้สึกถึงผลประโยชน์ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกคนที่เข้ามาแล้วผู้ติดตามเพิ่มขึ้น แล้วก็จากไปหลังจากได้ยอดที่ตัวเองพอใจ ถ้าเขามาเพราะว่าอยากช่วยเหลือลุงกับป้าด้วยใจ ผลปลอยได้คือยอดซับ คนดูที่เพิ่มมากขึ้น ไม่คิดเล็กคิดน้อยก็น่านับถือ ทุกเรื่องจะไม่เกิด ถ้ามาด้วยใจเข้าหาด้วยใจ ถ้าคิดว่าคือพี่น้องกันก็คุยกัน แต่ถ้าคิดว่าไม่ใช่มาเพื่อยอดซับก็ไม่แปลกที่จะไม่พอใจและจากไป เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ สุดท้ายลุงป้าก็คนเหมือนกันกับเราเราทำให้ถูกใจคนทุกคนเป็นไปไม่ได้ ถัดมานะครับบอกว่าทำตัวเป็นเด็กๆ แค่ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีก็พอ ลดลดลงหน่อยนะ ความเห็นแก่ตัว เหนื่อยแทนลุงกับป้าจริงๆ ถัดมานะครับบอกว่าเรากดเลิกติดตามไปหลายช่อง รู้อยู่ว่าจริงใจแต่ทำให้บานปลาย ลุงป้าไม่ใช่สินค้า อย่าเอาแต่ประโยชน์จากเขาเกินไป ถัดมานะครับบอกว่า รักทุกคน เอาจริงนะ ลุงกับป้าต้องเขียนสคริปต์ก่อนพูดหน่อยแล้วค่ะ ฟังแกพูดแล้วบางทีงงเหมือนกันนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า คนเกิดวันอังคารจะแบบนี้แหละค่ะ ท่านทนายทำอะไรเร็ว ไม่คิดหน้าคิดหลัง เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ เลยเกิดปัญหาบ่อยๆ แต่ความจริงใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะครับบอกว่าชีวิตลุงพลเหมือนไก่อยู่ในกำมือของพวกยูทูบเบอร์เลยล่ะ บีบก็ตาย คลายก็รอด น่าเห็นใจลุงพลมาก มีแต่เรื่องที่คนอื่น เข้ามาหาลุงพลกันเองเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง พอออกจากชีวิตลุงก็หันมาแว้งกัดลุงทุกคน เกิดเป็นชัยพล ไม่มีสิทธิ์จะอ้าปากแก้ตัวได้ พูดดีเป็นร้ายไปหมด บทความจากคุณโซดาน้ำในตอนที่สอง ในชื่อบทความที่ชื่อว่า ช่วยเติมเต็มให้ตำนาน โดยที่เหล่าหมู่มารไม่รู้ตัว มีข้อความดังนี้ครับ หรือแม้แต่ผู้ที่มักจะกล่าวอ้างตัวเองอยู่เสมอว่า เป็นผู้ที่รักและให้ความเมตตาต่อหมู่มวลสรรพสัตว์ ทว่าครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้เอง เขากลับกระทำในสิ่งที่ผู้คนในสังคมต้องสาปส่ง เพราะดันไปแสดงความชื่นชมนักฆ่าบ้าเลือดคนหนึ่ง ราวกับเป็นฮีโร่ ซึ่งมันขัดกับภาพลักษณ์ของผู้ที่มีจิตเมตตาต่อสัตว์อย่างสิ้นเชิง ถึงตรงนี้ก็นึกอยากจะตั้งคำถามกับเขาผู้นี้สักประโยคหนึ่งว่า ถ้าหนึ่งในจำนวนผู้ที่เสียชีวิตเป็นญาติพี่น้องของเขาเอง เขายังจะกล้าไปออกรายการเพื่อชื่นชมฆาตกรใจโหดอยู่อีกหรือไม่ ส่วนช่องข่าวบางช่องของบางสำนัก ก็แสดงพฤติกรรมที่ไร้ซึ่งความเป็นมืออาชีพโดยสิ้นเชิง จนถึงขั้นพาตัวเองเข้าไปร่วมผสมโรงกับหมู่มารกลุ่มนี้ โดยการประนามหยามหยันบุคคลที่ยังถือได้ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ตามกฎหมาย ซึ่งหากจะว่ากันตามหลักสิทธิมนุษยชนแล้วล่ะก็ ไม่ว่าใครก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะกล่าวประนามหยามหยันบุคคลอื่น แม้ว่าเขาผู้นั้นจะเป็นนักโทษที่ถูกศาลพิพากษาตัดสินไปแล้วก็ตาม เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง ยังไม่นับรวมกับเพจและช่อง YouTube ที่ร้อนเงินอีกจำนวนหนึ่งที่รวมตัวกันเพื่อสร้างความบรรลัยให้กับลุงพลในทุกวิถีทางโดยมีเป้าหมายที่จะสกัดเส้นทางสายตำนานของลุงพลให้จงได้ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นเพราะแรงอิจฉาหรืออย่างไรก็สุดจะคาดเดาแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่อาจทำสิ่งที่พวกเขามุ่งหวังได้สำเร็จมีหนำซ้ำเรื่องหลอกเด็กที่ได้ใช้เซลล์สมองอันน้อยนิดจัดฉากขึ้นมานั้นก็ยังถูก ผู้คนจับได้ไล่ทันแบบคาหนังคาเขาอยู่หลายครั้งแต่หมู่มารเหล่านี้กลับไม่เคยมีความคิดที่จะนึกละอายใจ ยังคงเดินหน้าปั้นเรื่องและสร้างประเด็นอื่นๆขึ้นมาใหม่สำหรับวีรกรรมที่ต้องถือว่าแสบสันจันไรอย่างที่สุดก็คือ กล้าแม้กระทั่งจะหลอกลวงกลุ่มคนที่เป็นสมาชิกแฟนเพจของตัวเองแม้ว่าเรื่องราวจะดำเนินมาเรื่อยๆมาจนถึงทุกวันนี้เหล่าหมู่มารก็ยังพยายามที่จะโชว์ความปัญญาอ่อนให้เห็นอย่างต่อเนื่องแต่ก็เหมือนกับการขว้างหิน อัดกำแพงอย่างเต็มเหนียว แล้วหินเจ้ากรรม ก็กระเด้งกระดอนกลับมาโดนกระบาลคนที่ขว้างเองซึ่งมันเป็นภาพที่สร้างความอเนจอนาถหดหู่ใจและสร้างความตลกขบขันให้กับผู้คนในสังคมไปพร้อมๆกัน